มีอะไรดิ้นได้ใต้ผิวหนัง ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ เรื่องราวสุดสยองที่กำลังเป็นไวรัลในโลกโซเชียลตอนนี้เกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิต ปริศนาที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวหนังของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทำให้หลายคนอดกังวลไม่ได้ว่ามันจะแพร่ระบาดในประเทศไทย หรือไม่แต่ไม่ต้องตกใจไป เพจดังได้ออกมาไขข้อข้องใจแล้ว พร้อมคำแนะนำสำคัญที่คุณควรรู้ เรื่องราวเริ่มต้นจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่โพสต์ภาพชวนขนลุกในกลุ่ม นี่ตัวอะไร เป็นภาพของอะไรบางอย่าง ที่ถูกผ่าตัดออกมาจากใต้ผิวหนังของคนไข้ชาวต่างชาติ โดยระบุว่าคนไข้รายนี้เดินทางมาจากประเทศบราซิล และเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพโพสต์ดังกล่าวจุดประกายความตื่นตระหนกในหมู่ชาวเน็ตหลายคนแสดงความกังวลว่าสิ่งมีชีวิตนี้อาจเป็นอันตราย และแพร่กระจายในประเทศไทยได้ ล่าสุดแฟนเพจชื่อดังอย่าง Drama-addict ก็ได้ออกมาอธิบายถึงกรณีนี้แล้ว โดยระบุว่าสิ่งที่พบในผิวหนังของคนไข้รายนี้คือตัวอ่อนของแมลงวัน botfly ซึ่งเป็นแมลงวันชนิดหนึ่งที่พบได้ในทวีปแอฟริกาและอเมริกาใต้ แล้วเจ้า botfly นี่มันเข้าไปอยู่ในผิวหนังคนได้อย่างไร วงจรชีวิตของเจ้าแมลงวันชนิดนี้ค่อนข้างซับซ้อนครับ เริ่มต้นจากแมลงวันตัวเมียที่จะจับยุงลาย หรือแมลงอื่นๆ มาวางไข่ไข่ของ botfly จะติดอยู่บนตัวยุงเมื่อยุงไปกัดคนหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ ในขณะที่ยุงกำลังดูดเลือดตัวอ่อนของ botfly ก็จะไชเข้าสู่ผิวหนังของเหยื่อ And this is the part most people miss. ตัวอ่อนของ botfly จะอาศัย และเจริญเติบโตอยู่ใต้ผิวหนังของเหยื่อ โดยกินเนื้อเยื่อเป็นอาหาร ใช้เวลาประมาณ 5-10 สัปดาห์ในการเติบโตเต็มที่เมื่อโตเต็มที่แล้ว ตัวอ่อนก็จะไชทะลุผิวหนังออกมาตกลงสู่พื้นดินกลายเป็นดักแด้ และพัฒนาเป็นแมลงวันตัวเต็มวัยต่อไป But here's where it gets controversial. หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงต้องกังวลเรื่องการแพร่ระบาดในประเทศไทย ในเมื่อ botfly เป็นแมลงที่พบในต่างประเทศ นั่นก็เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และการเดินทางระหว่างประเทศที่ง่ายขึ้นอาจทำให้แมลงชนิดนี้เข้ามาแพร่พันธุ์ในประเทศไทยได้ในอนาคต อย่างไรก็ตาม Drama-addict ยืนยันว่าปัจจุบัน ยังไม่มีรายงานการพบ botfly ในประเทศไทย และเคสที่เกิดขึ้นนี้ไม่น่ากังวลมากนัก เพราะแพทย์สามารถกำจัดตัวอ่อนของ botfly ได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ทำให้วงจรชีวิตของมันไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถพัฒนาเป็นดักแด้ได้ ข่าวดีก็คือตัวอ่อนของ botfly ที่พบในเคสนี้ถูกกำจัดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครพบเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่มีอาการคล้ายคลึงกัน เช่นมีตุ่มบวมแดงเจ็บปวด หรือมีหนองใต้ผิวหนังควรรีบแนะนำให้ไปพบแพทย์โดยด่วน คำแนะนำ หากคุณเดินทางไปยังประเทศที่มีการระบาดของ botfly ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยการสวมเสื้อผ้าที่มิดชิดทานยากันยุง และหลีกเลี่ยงการถูกแมลงกัด สุดท้ายนี้อยากถามความคิดเห็นทุกคนว่าคุณคิดว่าประเทศไทย ควรมีมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของ botfly อย่างไรบ้าง หรือคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกินความกังวลไปหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ข้อมูลจากกลุ่มนี่ตัวอะไร Drama-addict.